สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัดเซิร์ฟ Minecraft หนึ่งจุดหกจุดสอง ครับ เป็นเซิร์ฟ mod มี mod มากมายครับ ก่อนแรกเกิดมาจะอยู่ที่จุด spawn ครับ แล้วจะมีโปรเจกต์ครับ สิบคูณสิบนะครับ เดินตรงไปก็เป็นที่แจกของอะที่แจกของแล้วขยะ อันนี้ก็เอาฟรีครับ ได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ นะครับ ต่อไปก็ตรงนี้ นี่ก็ฟรีครับ อันนี้เป็นโซนอาหารครับ เอาข้อไหนก็ได้ไม่จำใจไม่ไม่เหมือนหมดครับ อันนี้ก็คือเป็นผู้เฝ้าเมืองอะอันนี้คือร้านขายปืน ขายกระสุน ขายอาวุธพิเศษ ขายอาวุธพิเศษ ขายอาวุธ ขายอาวุธนินจา นี่คือโชว์อาวุธต่างๆ ไปดูกันเลยครับ อันนี้เริ่มแรกเขาจะมีเงินนะไปซื้อ ไอ้ซื้ออย่างหนึ่งก็ได้ครับ ครับ แล้วอันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้ครับ ผมไม่รู้จัก
นมถึงกับเอากลับบ้านมา
ครับ ในในในเซิร์ฟเนี่ยเขามีห้องแชทให้เข้ามาด้วยครับ เดี๋ยวผมให้ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ที่นี่เขาเป็น shop ขายของ อันนี้ซื้อสัตว์เลี้ยง ขายสัตว์เลี้ยง ขายสัตว์เลี้ยง ซื้อวัสดุสร้างบ้าน อันนี้ย้อมผ้า อันนี้ขายของอื่นๆ อันนี้เขาซื้อแร่ ขายแร่ แล้วปลูกผัก ขายผัก อันนี้ครับนำมาขายครับ นำมาขาย มาขายเงินเซิร์ฟนี้ก็ค่อนข้างหายากอยู่ครับแนะนำให้เป็นเหรียญมากกว่าหาง่ายครับ ครับเดินตรงไปถามว่านี่คืออะไรครับ คือห้องน้ำครับไอมินสร้างครับ อันนี้คือโต๊ะลงมน โต๊ะลงมนครับ เซิร์ฟนี้เขาไม่แจกเวลครับ เพราะไอมินจะให้ผู้คนมีประสบการณ์การต่อสู้ อันนี้ห้องน้ำชายครับ ห้องน้ำหญิงครับ ครับ อันนี้ก็ที่ขายโพครับ โคสิบอูสิบห้าพันโพยี่สิบยี่สิบหนึ่งหมื่นเออหนึ่งแสนเอออันนี้หนึ่งแสนห้าหมื่นครับ เดี๋ยวผมจะไปดูที่วับต่างๆครับ อันนี้ครับห้องแชทครับ ห้องแชทครับ ครับจดได้เลยครับ แชทกาลิน่าครับอันนี้กดอะไรพี่หนึ่งอย่าเก็บของมีค่าไว้ที่ตัว สองเมื่ออีกฝ่ายตายจะสามารถเก็บของอีกฝ่ายได้ ระวัง ฆ่าเอ้ย อะไรไม่รู้อ่านเป็นแน่นอนฆ่าของตกเช่นกัน ฆ่าให้มันฟันให้สนุกยิงยิงให้ตายนะครับอีอีผมเก็ตเลย อันนี้ พี พี ครับ อันนี้พี่วาร์ปครับพี่วาร์ป อันนี้วาร์ปไปสวนทะเลทราย ทะเลทราย อันนี้ก็ ปลา อะ อะ เซิร์ฟนี้ตายของตกนะครับ มองไง เป็นนรกอ่ะ ระวังคนดักฆ่านะครับ ครับดักฆ่าตกครับ ครับ ครับ ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ บาย